สวัสดีครับร้านปัญญาเทคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับเป็นรถขนาดรุ่นเล็กนะครับใช้สำหรับงานลงอ้อยนะครับเหมาะมากเลยนะกับ d 2 4 4 0 s นั่นเองนะครับผมก่อนึ่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถเทคเตอร์มือสองนะครับก็อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับมีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นคูบต้ายันมาอิซกิแชมป์นะครับแล้วก็เก่าญี่ปุ่นนะครับ เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับกดถูกใจด้วยนะครับวันนี้นาเสนอกับ b 2 4 4 0 s นะครับซึ่งยนต์สามสูบนะครับย4ี่แรงม้านะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับมีโครงกันอ้อยนะครับพร้อมด้านหลังเป็นเปิดตัวใหม่ครับกับโรตารี่ฟาร์มเทคนั่นเองนะครับขนาด80เซนนะครับแต่เนื้องานนะครับข้างในนะครับที่วัดจากระยะนะครับอ่ ยี่สิบสี่ใบปั่นสี่แถวนะครับแถวละหกนะครับยี่สิบสี่ใบปั่นก็อยู่ที่แปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับวัดเนื้อช่องงานเนาะอันนี้ให้เป็นโรตารี่ใหม่เลยนะครับลูกค้าตัวรถโครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่ใหม่นะครับกับรถ B2440S จดทะเบียนปี61นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่315,000บาทนะครับ315,000บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับ นี่นะฮะเครื่องยนต์เดิมๆนะครับสีสันเดิมๆนะครับยางนะครับยางดีสี่เส้นเลยครับลูกค้ามีรอยะลอกบาร็กน้อยนี่ไฟหน้าแตกเดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนให้นะครับอันนี้รถเพิ่งมานะครับยวเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ให้ยกชุดเลยชั่วโมงําทำงานนะครับ162ชั่วโมงใช้งานน้อยมากเลยนะครับสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับลูกค้าเลขทะเบียนจำไว้เลยเต่าหัวละครั้ง8 4 6สกําำแพงเพชรนะครับผมนี่นะฮครับ สภาพสวยๆนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคนี่รับประกัน1ปีนะครับอันนี้ก็แถมติดรถไปเลยนะครับสามแสนหนึ่งหมื่นห้านะครับได้โรตารี่ใหม่ฟาร์มเทคไปด้วยนะครับรับประกันโรตารีหนึ่งปีนะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับผมอันนี้เหมาะมากนะครับร่องอ้อยนะครับลูกค้าที่มีไร่อ้อยนะครับกับจัดวัชพืชนะครับโรตารี่นี่เหมาะมากนะครับ แหลงม้านะครับเป็นพวงมาลัยเวอร์นะครับลูกค้าปรับง่ายนะครับกล้องตัวครับงานลงอ้อยนี่เหมาะมากเลยมาบอกกับโรตารี่80 80เซนนะครับแต่เนื้องานก็กว้างอยู่ที่87เซนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับขนาดก็พอๆกับคูบูต้าตัว85เซนนะครับตัว B 85นะครับแต่โครงสร้างนะครับเหล็กหนานี่ครับน้ำหนักน้ำหนักมากนะครับ เรื่องกลัวนะครับร้านปั่นไม่มีกระดกกระดดนแน่นอนนะครับนิ่งเลยนะครับสามแสนหนึนะครับกับ B2440S นะครับรถจดบีเอพีหกนึงนะครับรุ่นใหม่แล้วนะฮะพร้อมโรตเตรี่ใหม่ความเทคเลยรับประกัน1ปีราคาที่สามแสนหนึงสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาเทคเตอร์นะครับโทรศูนย์แปดเจ็ดห้าององสามแปดแปดสามนะครับศูนย์เก้าหนะครับ โครงกร้อยตัวนี้จะเป็นโครงกรน้อยที่ติดกับชุดเบรมิดันหน้านะครับอันนี้เราถอดชุดเบรมิดันหน้าออกนะครับโครงกรน้อยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็เลยเชื่อมเหล็กต่อดัดแปลงนิดนึงนะครับเพื่อจับยึดนะครับแต่เป็นโครงกรน้อยปกติก,ก็จะมีอลักษณะหนึ่งนะครับจะเป็นลักษณะแบบตัวไหนนู่นนะครับสามแสนหนึ่งหมื่นห้านะครับโทรมาต่อรองราคาสอบถามได้นะครับส่งฟรีระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับเนี่ย ออก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ